สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 นั้นเนี่ยครับได้เกิดเหตุการณ์มีบุคคลปริศนานำสติกเกอร์กูคัน ไปปิดบนพระบรมสาทิสลักษณ์บริเวณหน้าศาลฎีกาหลังตำรวจนั้นก็ไปสืบสวนทราบว่าคนที่กระทำผิดในครั้งนี้ก็คือนายนรินทร์เป็นผู้กระทำ โดยบรรยากาศเนี่ยนะครับ ก็มีการประชุมนุมแล้วก็นายนรินทร์กุลพงศธรเป็นแอดมินเพจกูคันเนี่ยครับก็เข้าไปนำเอาสติกเกอร์นั้นไปติดบนพระบรมสาทิสลักษณ์จนท้ายที่สุดนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้มีการออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ชนะสงครามเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านนายนรินทร์กุลพงศธรก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยและท้ายที่สุดนั้นก็มีการดำเนินคดีกันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับซึ่ง ก่อนหน้า ในวันดังกล่าว 22 ธันวาคม 2563 นายนรินทร์นั้นก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจกูคันพร้อมยอมรับว่าตนเป็นผู้นำสติกเกอร์ไปแปะบนพระบรมสาทิสลักษณ์จริงโดยอาศัยจังหวะในช่วงการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่สนามหลวงในวันที่ 19 กันยายน 2563 เพราะส่วนตัวมองว่าการแปะสติกเกอร์ไม่ได้เป็นการกระทำความผิดเนี่ยครับจนกระทั่งเนี่ยครับวันที่ 4 มีนาคม 2565 นะครับ ทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เปิดเผยว่าศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก 3 ปีนายนรินทร์กุลพงศธรแอดมินเพจกูคันเนี่ยครับ ฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในคดีติดสติ๊กเกอร์กูคันบนพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 หน้าศาลฎีกาในช่วงของการชุมนุม ของกลุ่มคณะราษฎรที่สนามหลวงเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ จำเลยนั้นให้การเป็นประโยชน์นะครับต่อการนำสืบพยานศาลจึงลดโทษให้1 ใน 3 เหลือโทษจำคุก 2 ปีโดยจำเลยสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อไปได้ นอกจากนี้เนี่ยครับหลังศาลมีคำพิพากษาทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นก็บอกนะครับว่านรินทร์ก็ถูกใส่กุญแจมือแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปยังห้องเวรชี้ขณะที่ กำลังดำเนินการในการยื่นขอประกันตัวต่อศาลอาญาต่อไปโดยทนายความได้ยื่นขอประกันตัวนะด้วยหลักประกันเป็นเงินสด 100,000 บาทในขณะที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั้นก็ได้ทวีตภาพและก็ข้อความระบุว่าขอเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนพวกเรากำลังอยู่ในประเทศที่แค่ติดสติ๊กเกอร์บนรูปของใครบางคนก็ผิดกฎหมายและต้องติดคุกกันแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเป็นการดำเนินการที่ผิดนะครับเรื่องของมาตรา 112 ตามที่ศาลนั้นเนี่ยครับได้มีการพิพากษาไปเป็นที่เรียบร้อยก็รอดูครับว่าทนายความนั้นจะเดินหน้าขออุทธรณ์ต่อไปหรือไม่อย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นนั้นก็โทษจำคุก 2 ปีครับ